ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาดูมาคำนวณสูตรนะฮะ สิบล่างนะฮะชนกันสองสูตรนะสมาชิกนะก็เทียบชนกันเลยนะฮะ ในกระดาษแผ่นเดียวนะฮะเอาจับสองสูตร สูตรหลักสิบล่างเนี่ยสูตรที่หนึ่งได้สองตัว มาหนึ่งตัวสูตรที่สองก็ได้สองตัวมาหนึ่งตัวชนกันที่ เลขอะไรฮะก็มาตัวนั้นนะสมาชิกนะ ก็ นะครับก็ทำมานะครับ ฝากสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณนะครับก็ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ นะครับสูตรสิบล่างนะฮะ นำประกบคู่ชุดสองสูตรนะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็ชนกันทุกงวดนะสมาชิกนะงวดที่จะถึงเนี้ย ก็ชนกันอีกนะผมลองทำดูเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกไปดูว่ามันชนกันตัวไหนนะฮะหลักสิบล่างสองสูตรนี้นะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ นะครับก็ <coughs> มาฟังคำเตือนนะคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะ คำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็สมาชิกนะครับ ชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ ทุกๆข้อมูลนะครับก็ชัดเจนนะฮะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะมาเริ่มคำนวณกันนะสมาชิกสิบล่างชนกันสองสูตรนะครับ สูตรสิบล่างสูตรแรกก็จะได้เลขสองตัวนะฮะตามสูตรได้เลขสองตัว สูตรที่สองตามสูตรก็ได้เลขสองตัวนะสองตัวมาตัวหนึ่งพูดง่ายๆนะสมาชิกหลักสิบล่าง นะครับอันนี้สูตรที่หนึ่งสองตัวนี้สูตรที่สองสองตัวอันนี้ผลออกนะสมาชิกนะอ่ะมาดูกัน นะ <coughs> ครับ สูตรที่หนึ่งนะฮะงวดแรกสูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้านะฮะสูตรที่สองได้ห้ากับเจ็ดนะฮะชนกันที่เลขห้านะสมาชิกนะสองสูตรชนกันที่เลขห้าผลออกห้าเจ็ด นะครับผลออกห้าเจ็ดก็ สิบล่างนะครับก็ มาที่เลขห้าทั้งสองสูตรเลยเพราะชนกัน ชนกันที่เลขห้านะครับ ทั้งสองสูตรก็ อ่ะ สิบล่างนะฮะตัวชนก็มานะสมาชิกนะตัวชน นะที่สิบล่าง เน้นตัวชนนะฮะสมาชิกนะ <coughs> เอามาต่อกันงวดที่สอง เมื่อสองสูตร หลักสิบล่าง นะครับหลักสิบล่าง สูตรแรกได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่สองได้ศูนย์กับสองนะฮะชนกันที่เลขศูนย์นะฮะทั้งสองสูตรเลย นะผลออกศูนย์เจ็ดอ่ะ ตัวชนก็มานะฮะสมาชิกนะอันนี้ก็คือตัวชน ครับ ก็ เลข ศูนย์นะครับก็มาที่หลักสิบล่าง นะครับ ก็มาที่ตัวชนนะครับ อ่ะมางวดที่สามนะครับ อันนี้ตัวชน มาฮะเอางวดที่สาม สูตรนะฮะ ได้เลขสูตรแรกได้เลขเก้ากับเลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขแปดกับเลขศูนย์ผลออกศูนย์สามอ่ะ สองสูตรนี้งวดนี้ก็ชนกันที่เลขศูนย์อีกนะสมาชิกนะ ชนกันที่เลขศูนย์นะก็ตัวชนนะครับก็มา ที่หลักสิบล่างนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ สี่ งวดที่สี่ อ่ะถูกหนึ่ง สอง สามสามงวดแล้วนะสมาชิกอ่ะงวดที่สี่สูตรแรกได้หนึ่งกับสองสูตรที่สองได้หนึ่งกับสามนะครับผลออกหนึ่งศูนย์ฮะอ่ะ อ่าวันนี้ก็ชนกันที่เลขหนึ่ง นะครับชนกันที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็มาที่ นะครับหลัก สิบล่างนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สี่ตามสูตรนะฮะ <coughs> ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ อ่ะ มาต่อกันงวดที่ ห้า นะครับงวดที่ห้าสูตรแรกได้สี่กับห้า สูตรที่สองได้สามกับห้าฮะ สองสูตรนี้ชนกันที่เลขห้าผลออกห้าแปดนะสมาชิกนะเลขห้าก็มาที่ตัวชนอีกนะฮะ นะครับมาที่ตัวชน นะครับ <coughs> เลขห้าก็มาที่หลักสิบ ล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ห้า ห้างวดรวดแล้ว สมาชิก <coughs> ห้างวดรวด อ่ะต่อกันงวดที่หก นะครับงวดที่ผ่านมาจริงๆแล้วสูตรอะ จะเดินยาวกว่านี้นะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วสมาชิกลองย้อนขึ้นไปดู ย้อนขึ้นไปอีก ก่อนหน้าที่จะออกห้าเจ็ดเนี่ยลองย้อนขึ้นไปดูนะฮะมันเข้ากี่งวดจริงนะเดี๋ยวผมจะแจกสูตรนะสมาชิกนะ อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนะครับ หลักสิบล่างนะฮะชนกันสองสูตรนะฮะสูตรแรกได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขแปดกับเลขศูนย์นะครับ ผลออกศูนย์เก้า นะผลออกศูนย์เก้าก็ ชนกันที่เลขศูนย์นะฮะสองสองสูตรนะครับ ก็ศูนย์ก็มานะที่ตัวชน นะครับมาที่ตัวชนนะมาที่หลักสิบล่างก็คือเลขศูนย์งวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> สูตรทุกสูตรนะครับมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันอย่างชัดเจนนะฮะเดี๋ยวมันจะทวนจะมาหรือไม่มาอันนั้นก็ ก็สูตร นะตามสูตรนะครับสมาชิกนะก็ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะที่ติดตามรับชมช่องแอดทร นักคำนวณนะครับอันนี้เป็นสูตรแรกนะฮะ สูตรที่หนึ่ง นะครับสูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่สองนะสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะสมาชิกจับประกบคู่ชุดกัน นะชนกันตัวไหนก็มาตัวนั้น นะครับ อ่ะ พาสมาชิกไปคำนวณกันนะครับ อันนี้ก็คือสูตรนะครับวิธีคิดวิธีทำนะฮะอันนี้สูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่สอง เอามาดูสูตรแรกกันก่อนนะสมาชิกนะสูตรที่หนึ่งนะครับ วิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะฮะมาบวกหลักสิบเลขสาม เลขสามตัวท้ายกันที่หนึ่งนี้หนึ่งครั้ง นะครับบวกสองตำแหน่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะสมาชิกนะไม่อันนี้ไม่มีบวกคงที่สูตรแรกอ่ะลองมาบวกกันดูห้าบวกสี่ก็ลงท้ายด้วยเลขเก้านะฮะตำแหน่งแรก นะฮะหลักสิบล่างสูตรแรกก็ ตำแหน่งแรกได้เลขเก้าเก้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็ได้เลขศูนย์ฮะ หลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งได้เก้ากับศูนย์นะสมาชิกนะได้เก้ากับศูนย์เอามาดูสูตรที่สองนะฮะสูตรที่สองนะฮะ นำหลัก แสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลัก ร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่ นะสมาชิกนะอ่ะสูตรที่สองหลักสิบหลักสิบล่าง นะหกบวกหกก็ลงท้ายเลขสอง สองบวกเก้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลขแปด แปดบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลขห้า ห้าบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลขสอง สองบวกสามลงท้ายด้วยเลขห้า นะครับห้าบวกห้าลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์มาบวกเลขเจ็ดคงที่ก็ ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดเป็นตำแหน่งแรกนะเจ็ดบวกเพิ่มไปอีกสองแต้มก็ได้เลขเก้าหากงวดนี้สูตรนะครับ สิบล่างสองสูตรนะครับสูตรแรกได้เก้าศูนย์สูตรที่สองได้เจ็ดกับเก้าอันนี้หลักสิบล่างนะฮะชนกันที่เลขเก้านะสมาชิกจะมาไหมตัวชนนะฮะ ก็ฝากสมาชิกพิจารณาไปตามสูตรนะครับอาสมาชิกท่านไหนที่ชอบคิดชอบคำนวณก็แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะวันนี้นะครับแมลงอาจจะเยอะหน่อยนะฝนตก นะครับมีแมลงเม่าเต็มเลยฮะสมาชิกบินว่อนเลย นะครับ ฝนตกแมลงเม่าออกนะฮะ สมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเติมให้ อ่ะสูตรที่สูตรแรกเนี่ยนะฮะ สูตรแรกได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะฮะสูตรแรกได้เลขเก้ากับเลขศูนย์ เก้ากับศูนย์นะสูตรที่สอง ได้เลขเจ็ด กับเลขเก้าอ่าสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับสูตร ฮะ สูตรก็เดินมายาวๆแบบนี้นะสมาชิก นะครับ ส่วนงวดที่จะถึงนี้จะมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับ ก็สูตรมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะก็ ทำไว้ลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทาง นะสมาชิกนะ อ่ะ ชนกันนะสมาชิกนะ ผมย้อนให้ดูเนี่ย อ่า งวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกหกงวด ที่ผ่านมาเนี่ยชนกันสองสูตรนี้ชนกันทุกงวด ฮะงวด ที่ผมลงให้งวดประจำวันที่สิบหกทับห้าทับหกห้าคืองวดที่จะถึงนี้ นะเป็นงวดที่เจ็ดแต่ลงให้ อ่าเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ก็ ชนกันที่เลขเก้า สมาชิกชนกันอีกแล้วจะมาหรือเปล่างวดนี้เลขเก้าที่ หลักสิบล่างนะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะสำหรับใครที่ ชอบสูตรก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกงวดนี้ หลักสิบล่างนะครับชนกันนะฮะเลขเก้าตัวเดียวหรือสมาชิกถ้าสมาชิกคิดว่าสูตรแรกเนี่ยเลขเก้ากับเลขศูนย์เนี่ย เลขเก้ามันไม่มาก็จับเลขศูนย์ไว้ นะครับหรือสูตรเลขสมาชิกมาชอบสูตรสองเนี่ย เลข เลขเจ็ดกับเลขเก้าถ้าสมาชิกไม่ชอบเลขเก้าก็เอาเลขเจ็ดไว้ประมาณนี้นะครับเอาตัวต่างไว้ นะครับถ้าตัวชนมันไม่มานะครับก็เอาตัวต่างก็คือสูตรแรกศูนย์สูตรที่สองก็เจ็ดนะครับก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ นะครับถ้าตัวชนมันไม่มาทุกงวดที่ย้อนสถิติให้ดูนี้ตัวชนมันมาทุกงวดงวดนี้ตัวชนก็คือเลขเก้าจะมาไหมก็ฝากสมาชิกพิจารณาไปตามสูตรนะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะสมาชิกนะ นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ฮะหลักสิบล่างชนกันสองสูตรนะครับ ก็ได้เลขเก้าอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูนะฮะ สูตรไหนอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างหรือเปล่าเทียบชนให้แบบนี้สองสูตรนะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ